Hello, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย ค่ะวันนี้นะคะพบกับคุณครูเจนเช่นเคยค่ะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หรือนักเรียนชั้นป .1 นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนครูเจนจะพาเด็กๆไปท่องคำศัพท์ค่ะ ให้เด็กๆหยิบคำศัพท์ขึ้นมาเลยนะลูกนะ เป็นเล่มนี้นะคะ เป็น Vocab for Kids นะคะ ประถมวัน หรือคำศัพท์ของนักเรียนชั้นป .1 ค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 15 เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำที่259 นะคะลูก เพราะชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราอยู่ที่คำที่ 258 นะคะ คำที่ 259 เป็น finish นะคะ อ่านว่า finish ความหมายแปลว่าเสร็จค่ะ คำที่ 260 นะคะ เป็น herb นะคะ อ่านว่า herb ความหมายแปลว่าสมุนไพรค่ะ คำที่ 261 นะคะ เป็น hit นะคะ อ่านว่า hit ความหมายแปลว่าตีค่ะ คำที่ 262 นะคะ เป็น hope นะคะ อ่านว่า hope ความหมายแปลว่าหวัง หวังค่ะ ถัดมาคำที่ 263 นะคะ เป็น hotel นะคะ อ่านว่า hotel ความหมายแปลว่าโรงแรมค่ะ คำที่ 264 นะคะ เป็น hug นะคะ อ่านว่า hug ความหมายแปลว่ากอดค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่คำที่ 259 นะคะลูก เป็น finish นะคะ finish เสร็จ herb herb สมุนไพร hit hit ตี hope hope หวัง hotel hotel โรงแรม hug hug กอด เด็กๆเด็กๆอย่าลืมไปท่องกันด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะลูกนะ เป็นหนังสือนะคะ Get What นะคะ Pupil Book 1 นะคะ หรือหนังสือเรียน Get What นั่นเองนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 60 เลยค่ะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เด็กๆเราจะมาทบทวนกันในเรื่องของ Unit 5 นะคะ ก็คือบทที่ 5 ค่ะลูกเรื่องของอะไรนะคะ เรื่องของ My body นะคะ my แปลว่าของฉัน คำว่า body แปลว่าร่างกายนะคะ รวมกันก็จะแปลว่าอะไรลูก ก็จะแปลว่าร่างกายของฉันนั่นเองนะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะครูเจนก็จะเอาคำศัพท์ในบทที่ 5 มาทบทวนให้เด็กๆนะคะ เกี่ยวกับร่างกายของฉัน แล้วก็มีคำศัพท์เพิ่มเติมด้วยที่เกี่ยวกับร่างกายนะคะลูก จากนั้นก็จะไปเรียนรู้รูปแบบประโยค แล้วก็จะไปทำใบงานวิชาภาษาอังกฤษในเดือนกุมภาพันธ์กันด้วยนะคะลูกเราไปดูกันว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ คำแรกเป็นอะไร ใครอ่านได้นะลูกนะ ให้อ่านไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ ใครอ่านไม่ได้ก็ให้อ่านตามนะคะคำอ่านครูเจนก็ขึ้นให้แล้วนะลูกนาตัวสีแดงๆตรงนี้นะคะคำแรกอ่านว่าอะไรลูก อ่านว่า head ใช่ไหมคะ เป็น H E A D นะคะ เด็กๆอ่านว่าอะไร อ่านว่า head นะคะ แปลว่าอะไรคำว่า head นะลูกนะ แปลว่าศีรษะหรือแปลว่าหัวนั่นเองนะคะ คือตรงนี้เนาะ เป็น H E A D นะคะ อ่านว่า head ความหมายแปลว่าศีรษะนั่นเองค่ะ ถัดมาคำศัพท์คำที่สอง มีใครอ่านได้ไหมคะ อ่านได้อ่านเลยนะลูกนา อ่านว่าอะไร อ่านว่า nose นะคะ nose spell the word N O S E นะคะ เด็กๆ อ่านว่า nose นะคะ ความหมายแปลว่าอะไรลูกตามภาพเลย nose ก็คืออะไรคะ ก็คือจมูกนั่นเองนะคะ N O S E นะคะลูก อ่านว่า nose ความหมายแปลว่าจมูกนะลูกนะ ที่เราเอาไว้หายใจเราเอาไว้ดมกลิ่นนั่นเองค่ะ ถัดมา มาดูว่าจะเป็นคำว่าอะไร เป็นคำว่าอะไรคะเด็กๆ เป็นคำว่า eyes ใช่ไหมลูก eyes ใช่ไหมคะ เป็น E Y E S ใช่ไหมคะ อ่านว่า eyes ความหมายแปลว่าอะไรเอ่ย เด็กๆตามภาพเลยนะคะ ความหมายของคำว่า eyes ก็แปลว่าอะไรคะ ก็แปลว่าตานั่นเองนะลูกนะเด็กๆถามว่าครูเจนค่ะทำไมเติม s เพราะว่าตามีสองข้างนะคะลูก เราก็เลยเติม s ท้ายคำนามนะคะ อันนี้อ่านว่า eyes นะคะลูก ความหมายแปลว่าตานั่นเองค่ะ ที่เราเอาไว้มองใช่ไหมลูก มองสิ่งต่างๆนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นคำว่าอะไรเนาะมีใครอ่านได้ไหมคะ เป็นคำว่า hair ค่ะลูก H A I R นะคะเด็กๆ อ่านว่า hair ความหมายแปลว่าอะไร hair มีใครจำได้ไหมคะ hair นะคะเด็กๆ ความหมายแปลว่าผมนั่นเองนะ อยู่บริเวณนี้นะคะ เป็น H A I R นะลูกนะ hair นะคะ ความหมายแปลว่าผมนะคะ ตามภาพอันนี้เป็นผมสีน้ำตาลนะลูกนะ ภาษาอังกฤษก็คือ brown hair นะคะ แต่ถ้าผมสีดำ ภาษาอังกฤษก็คือ black hair นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นคำว่าอะไรเนาะจะมีใครอ่านได้ไหมคะ ใครอ่านได้อ่านเลยนะลูกนะ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่า ears นะคะ เป็น ears นะคะ spell the word E A R S นะคะเด็กๆ อ่านว่า ears นะคะ ความหมายแปลว่าอะไรลูกตามภาพเลยนะคะ ความหมายแปลว่าหูนะลูกนะ ears นะคะ แปลว่าหูนะคะอ่ะเหมือนกันเลยทำไมเหมือนคำว่า eye star เติม s นะคะอ่ะอันนี้เติม s ท้ายคำนามเพราะอะไรคะเด็กๆ เพราะว่ามีหูสองข้างใช่ไหมคะ ก็เลยเติม s นะคะ เป็น e a r s นะลูกนะ อ่านว่า ears นะคะ ความหมายแปลว่าหูค่ะลูก เรามีหูไว้ทำอะไรคะเด็กๆ เรามีหูไว้ฟังเสียงนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะเด็กๆ เป็นคำว่าอะไรเนาะจะมีใครอ่านได้ไหมเอ่ย เป็นคำว่า arms ค่ะลูก เป็น A R M S นะคะเด็กๆ อ่านว่า arms นะคะ ความหมายแปลว่าอะไรคะ มีใครทราบไหมเอ่ย arms นะคะเด็กๆ ความหมายแปลว่าแขนนั่นเอง ลูกบริเวณนี้นะที่เขากางออกเห็นไหมคะ นี่ครูเจนขีดให้ดูด้วยนะ อ่านว่า arms นะคะ ความหมายแปลว่าแขน ข้อนี้เราก็เติม s ท้ายคำนามเช่นเดียวกัน เพราะอะไรคะเด็กๆ เพราะว่าเรามีแขนสองข้างนั่นเองค่ะ A R M S นะคะเด็กๆ อ่านว่า arms นะคะ ความหมายแปลว่าแขนนั่นเองค่ะ ถัดมาคำศัพท์เป็นคำว่าอะไรเนาะมีใครอ่านได้ไหมคะอ่านว่า mouth นะคะลูก mouth นะคะ spell the word M O U T H นะลูกนะ อ่านว่า mouth ใช่ไหมคะความหมายแปลว่าอะไร mouth นะคะลูก ความหมายตามภาพเลยค่ะ แปลว่าปากค่ะ M O U T H นะคะเด็กๆ อ่านว่า mouth นะคะ ความหมายแปลว่าปากนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆ เป็นคำว่าอะไรมาดูกันนะลูกนะ เป็นคำว่าอะไรคะ มีใครอ่านได้ไหมเอ่ย เป็นคำว่า hands นะลูกนะ hands นะคะ เป็น H A N D S นะคะ อ่านว่า hands นะคะ ความหมายแปลว่าอะไรลูก ความหมายแปลว่ามือนั่นเองค่ะ hands มือนะคะเด็กๆ ถามว่าครูเจนขาทำไมเติม s นะคะ เพราะว่าเรามีมือสองข้างใช่ไหมลูก ก็เลยเติม s ท้ายคำนามนะคะ ก็อ่านเป็น hands นะคะ ความหมายแปลว่ามือนั่นเอง เรามีมือไว้ทำอะไรคะเด็กๆเรามีมือไว้หยิบจับสิ่งของนะคะ hands นะคะเด็กๆ ความหมายแปลว่ามือค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆ เป็นคำว่าอะไรมาดูกันนะคะ เป็นคำว่า feet นะคะลูก feet นะคะ เป็น F E E T นะคะเด็กๆ อ่านว่า feet นะคะ ความหมายแปลว่าอะไรเอ่ย ความหมายของคำว่า feet นะคะเด็กๆ แปลว่าเท้านั่นเองลูก F E E T นะคะ อ่านว่า feet ความหมายแปลว่าเท้าค่ะเด็กๆ ถัดมาค่ะลูก จากเท้าเราก็ไปอะไร มีใครอ่านได้ไหม เป็นคำว่า legs นะคะลูก legs นะคะ spell the word L E G S นะคะเด็กๆ อ่านว่า legs นะคะ ความหมายแปลว่าอะไรลูก legs นะคะเด็กๆ ความหมายแปลว่าขาค่ะครูเจนค่ะ อันนี้ก็เติม s เหมือนกันนะลูกนะ เติม s ท้ายคำนามเพราะอะไร เพราะว่าเรามีขาสองข้างนะคะ ลูกก็เลยเติม s ท้ายคำนามนะคะ L E G S นะคะเด็กๆ อ่านว่า legs ความหมายแปลว่าขานั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะเด็กๆเริ่มตั้งแต่คำนี้เป็นคำศัพท์ใหม่นะคะครูเจนเพิ่มเข้ามาเอามาทบทวนให้ในบทที่ 5 เนาะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายของเรานี่แหละครูเจนเพิ่มเข้ามาให้นะคะ เป็นคำว่าอะไรเอ่ยนะคะเขาจับบริเวณนี้ค่ะเด็กๆเขาจับตรงบริเวณไหล่ของเขานะคะจากภาพก็คือไหล่นั่นเองลูกนะภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร คือคำว่า shoulder นะคะ เป็น shoulder เป็น S H O U L D E R S นะ L oh sorry เป็น S H O U L D E R นะคะเด็กๆ อ่านว่า shoulder นะคะ ความหมายแปลว่าไหล่นั่นเองค่ะเด็กๆ ถัดมาค่ะ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ เป็นหัวเข่าค่ะลูกเขาชี้ไปตรงนี้นะ ตามลูกศรเลย เขาชี้ไปที่เข่านะลูกนะ ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร ก็คือคำว่า knee ค่ะลูก knee นะคะ เป็น K N E E นะคะเด็กๆ อ่านว่า knee นะคะ เป็น K N E E นะคะเด็กๆ อ่านว่า knee ความหมายแปลว่าอะไร ความหมายแปลว่าหัวเข่านั่นเองค่ะ K N E E นะคะเด็กๆ อ่านว่า knee ความหมายแปลว่าหัวเข่าค่ะ ถัดมาค่ะเด็กๆ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะเขาชี้ไปที่ตรงนี้ ชี้ไปที่แก้มค่ะลูก ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร คือคำว่า cheek นะคะ cheek นะคะ spell the word C H E E K นะคะเด็กๆ อ่านว่า cheek นะคะ ความหมายแปลว่าอะไร ตามภาพเลย ความหมายแปลว่าแก้มนั่นเองค่ะเด็กๆ C H E E K นะคะ อ่านว่า cheek ความหมายแปลว่าแก้มค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ จากภาพ เป็นนิ้วมือค่ะลูกเป็นนิ้วมือนะ ภาษาอังกฤษคืออะไร คือคำว่า finger นะคะ เป็น finger นะคะ เป็น F I N G E R นะคะ เป็นคำว่า finger นะคะ เด็กๆ ความหมายก็แปลว่านิ้วมือนั่นเองค่ะเด็กๆ finger นะคะ เด็กๆ ความหมายแปลว่านิ้วมือนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ ที่ครูเจนเอามาให้เด็กๆได้เรียนรู้เนาะ จากภาพเขาเขียนว่าเป็นบริเวณคางเป็นตรงคางตรงนี้นะ เขาใช้มือชี้อยู่ ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรคางนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า chin นะลูกนะ chin นะคะ เป็น C H I N นะคะเด็กๆ อ่านว่า chin นะคะ ความหมายแปลว่าอะไร ความหมายแปลว่าคางนั่นเองค่ะเด็กๆ C H I N นะคะเด็กๆ อ่านว่า chin ความหมายแปลว่าคางนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะที่อยู่ในบทที่ 5 กันนะลูกนะ ตัวแรกนะคะครูเจนให้ภาพมา แล้วเขาก็ถามว่า เขาถามว่าอะไร เขาถามว่า have you got two arms นะคะ เขาถาม have you got two arms นะคะ คุณมีสองแขนใช่หรือไม่ ดูซิจากภาพเขามีสองแขนไหมคะ เขามีสองแขนค่ะลูก เขาก็เลยตอบว่าอะไรนะคะ เขามีสองแขน เขาก็เลยตอบว่า yes I have นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างประโยคนะ Have you got two arms นะคะ จากภาพเขามีสองแขน เขาก็เลยตอบว่า yes I have นั่นเองนะคะ ถัดมาตัวอย่างประโยคอีกอันนึงนะคะ เขาถามว่าอะไรนะคะ เขาถามว่า have you got four legs นะคะ Have you got four legs นะคะ คุณมีสี่ขาใช่ไหมนะคะเด็กๆดูจากภาพซิว่าเขามีสี่ขาไหมลูก จากภาพนับดูซิมีกี่ขา one two three four five จากภาพเขามี 5 ขานะคะ เขาไม่ได้มี 4 ขานะลูกนะ เราต้องตอบ yes I have หรือ no I haven't นะคะ ข้อนี้เขาไม่ได้มี 4 ขาค่ะ เขาต้องตอบเป็นปฏิเสธนะลูกนะ เขาต้องตอบว่า no I haven't นะคะ หรือ no I have not ก็ได้ I haven't นะคะ เป็นตัวย่อของ I have not นะ ข้อนี้เขาไม่ได้มี 4 ขาค่ะลูก เขาก็เลยตอบว่า no I haven't นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบใบงานนะลูกนะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ขึ้นมาเลยนะคะ หยิบขึ้นมาแล้วนะลูกนะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะลูกนะ คำสั่งบอกว่าอะไรคำสั่งบอกว่าเติมคำศัพท์ให้ตรงกับตัวเลขนะคะ ก็คือเอาคำศัพท์ตรงกลางเนี่ยมาเติมให้ตรงกับตัวเลขนั่นเองนะคะเด็กๆอันแรกเขาให้เลขอะไรมาลูก ให้เลข 1 มาใช่ไหมคะ 1 ภาษาอังกฤษก็คืออะไรคะ มีใครทราบไหมเอ่ย 1 ภาษาอังกฤษก็คือ one ใช่ไหมลูกมีตัวอะไรบ้างคะ เป็น O อะไรคะ เป็น O N E นะคะ นี่ไง O N E 1 1เติมแล้วขีดออกนะคะ ถัดมา 2 ก็ให้เลข 2 มา 2 ภาษาอังกฤษก็คืออะไรลูก ก็คือ two ใช่ไหมคะ2 ภาษาอังกฤษก็คือ two ใช่ไหมเป็น T W O นะคะตรงนี้ไง T W O นะคะ T W O อ่านว่า two แปลว่า 2 ไม่ใช่ T O W นะเด็กๆ เป็น T W O นะคะ ถัดมาเป็นเลข 3 3 ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ มีใครทราบไหมเอ่ย 3 ภาษาอังกฤษก็คือ three ใช่ไหมลูก three คือตรงไหนตรงนี้ค่ะ เป็น T H R E E นะลูกนะเป็น T H R E E อ่านว่า three ความหมายแปลว่า 3 นะคะเด็กๆเติมลงไปเลยนะลูกนะ ถัดมา 4 ค่ะ 4 ภาษาอังกฤษคืออะไร ก็คือ four ใช่ไหมคะ เป็น F O U R 4 4 ตรงนี้ค่ะ นี่ไงนะคะก็เติมไปเลยเป็น F O U R 4 4 นะคะเด็กๆ ถัดมาเป็น 5 5 ภาษาอังกฤษก็คืออะไรลูก คือ five ใช่ไหมคะ เป็น F I V E 5 5 นี่ไงอยู่ตรงนี้ค่ะ เด็กๆก็เอามาเติมนะคะ เป็น F I V E 5 5 นะคะ ถัดมา 6 6 ภาษาอังกฤษก็คืออะไรลูก ก็คือ six ใช่ไหมคะ เป็น S I X นะลูกนะ อ่านว่า six ความหมายแปลว่า 6เด็กๆก็เอา six มาเติมนะคะ ถัดมาเป็น 7 7 ภาษาอังกฤษก็คืออะไรลูก ก็คือ seven ใช่ไหมคะ เป็น S E V E N นะคะเด็กๆเด็กๆก็เอา S E V E N มาเติมใน 7 นะคะ ถัดมา 8 8 ภาษาอังกฤษก็คืออะไรคะ ก็คือ eight ใช่ไหมคะ เป็น E I G H T 8 8 นะคะ เด็กๆก็เอา E I G H T มาเติมนะคะ ถัดมาเหลือ 2 ตัวแล้ว 9 9 ภาษาอังกฤษก็คืออะไรลูก ก็คือ nine ใช่ไหมคะ เป็น N I N E 9 9เติมในข้อ 9 10 สุดท้าย 10 ภาษาอังกฤษคืออะไร มีใครทราบไหมเอ่ย 10 ภาษาอังกฤษก็คือ ten ใช่ไหมลูก อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ค่ะ เป็น T E N ใช่ไหมคะก็จะได้เป็น T E N 10 10 นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำกันด้วยนะคะลูก ค่ะ จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับการทบทวนบทเรียนใน Unit 5 นะคะ เรื่องของ My Body ใช่ไหมลูก เด็กๆก็ได้ทบทวนเกี่ยวกับคำศัพท์ แล้วครูเจนก็เอาคำศัพท์เพิ่มเติมมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ไปเรียนรู้รูปแบบประโยค แล้วก็ทำใบงานวิชาภาษาอังกฤษในเดือนกุมภาพันธ์นะลูกนะ ยังไงครูเจนฝากเด็กๆไปทำด้วยนะคะ ก่อนจากนะคะเด็กๆครูเจนอยากจะฝากให้เด็กๆนั้น ได้ไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนแล้วก็อย่าลืมท่องคำศัพท์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ see you again. Bye.